แนะนำตัวหน่อย
เจ้าอินทรีเกียรติเรือนไทยครับ
อ่า หลายคนก็อาจจะลืมหน้าลืมตาแล้ว แต่ไฟต์ที่แล้วนี่ทำให้รู้เลยว่ากลับมาเนี่ยแกร่งแล้วก็ชนะแล้ว
ชนะแล้วครับ
หยุดไป
กี่ ใช่กี่ปีสองปี
หยุดไปสองปีแปดเดือนครับ
อืม แล้วไฟต์นี้นี่ได้ข่าวว่าไม่ธรรมดาเนี่ยเก็บตัวฟิตซ้อมที่กรุงเทพเลย
ก็เก็บตัวฟิตซ้อมกรุงเทพสองไฟต์ครับ
ครับผม เจอกับสิงหาเล็กกังวลเลยไหมเนาะ
ก็น้องเขาก็เร็วหน่อยครับ แต่ว่าก็ไม่น่ากังวลอะไรครับ
เพราะกระดูกมวยเรา
ดีกว่าเยอะครับ
ดีกว่า
กับการที่เราหยุดไปเกือบสองปีกลับมาหายใจไฟต์หนึ่งเลยครับสภาพร่างกายมันวัดได้มากน้อยแค่ไหนครับ
ก็ไฟก็ซ้อมอยู่พีเคครับ มีตัวบั้มตัวซ้อมเยอะก็ไม่น่ากังวลอะไรครับ
อืมก็กลับมาได้หายใจไฟต์หนึ่งแล้ว
ครับหายใจแล้วไฟเดินด้วยครับ
อืมคิดว่าน่าจะไฟต์นี้น่าจะดีกว่ากว่าไฟต์ไฟต์ก่อน
ใช่ครับ น่าจะดีกว่าไฟที่แล้ว
ไฟต์นี้พิกัดเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบสองปอนด์ครับ
ร้อยยี่สิบสองปอนด์กังวลเลยไหมดูว่าสิงหาเล็กตัวใหญ่กว่า
ก็ ก็ลดแบบสบายๆครับ
สบายสบาย
น้ำหนักสบายๆก็ลดได้อีกครับร้อยยี่สิบก็ได้ยังได้ครับแต่ว่าต่อยแบบปล่อยๆไปก่อนนะ
อืม แต่ว่าเราเพิ่ง อืมเพิ่งกลับมาก็
อ่า
ไม่ไม่อยากลดเยอะครับ
ดู อืม
ครับผม
หลักๆเลยที่เตรียมอาวุธจะไปสู้กับสิงหาเล็กครับ
ก็มีลูกหนักครับเอาลูกหนักไปสู้ครับ
อืม เพราะว่าเขาใหญ่กว่าเราเยอะเลยนะ
ครับ มีวันนี้มีลูกหนักมีทีเด็ดแน่นอนครับ
อืม
อ่ะ เราเป็นคนจังหวัด
อำเภอละงูจังหวัดสตูลครับ
อายุอานามเท่าไหร่แล้ว
ยี่สิบห้าปีครับ
น้ำหนักปล่อยๆวันนี้
ก็น้ำหนักบ่อยๆก็ห้าสิบเก้าหกสิบครับ
เหยียบครับเหยียบตาช่างครั้งแรกเนาะเมื่อกี้
จุดห้าครับ
จุดห้าก็สบายสบายๆอ่ะฝากแฟนคลับสตูลหน่อย
สบายๆครับ ก็ฝากพี่น้องชาวจังหวัดสตูลและแฟนมวยทั่วประเทศนะครับ วันนี้เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ผมจะทำให้เต็มที่ครับ
อ่าจะแจ้งเกิดไฟต์ที่สองนะ
ครับผม
อ่าโอเคครับอ่ะมาดูอีกคนหนึ่งมวยนักชกรุ่นน้องครับ แต่ว่าได้รูปร่างเนื้อตัวนี่สูงยาวเลยอ่ะแนะนำตัวเนาะ
สวัสดีครับผมสิงหาเล็กต่อโชคมีใจครับ
สิงหาเล็กสอโชคมีชัย ก็ถือว่าเจอมวยกระดูกรุ่นพี่เลยยังไงบ้างได้ศึกษาเกมชกไหม
เล่นเล่นเล่น
ได้ศึกษาครับ
อืม ตอนที่เขาดังๆนี่เราเพิ่งอาจจะยังไม่ได้ดังเลยตอนนั้น
ยังไม่ได้ชกมวยครับ
ไม่ได้ชกมวยเลยด้วยซ้ำเออ
อาวุธหลักๆของพี่เขาอะที่คิดว่าสร้างความกดดันให้กับเรามีไหมครับ
ก็เขาเป็นมวยดุดันมวยหมัดเตะขาครับ
อืม แล้วเราเตรียมเกมเตรียมแผนอะไรมาสู้อะ
ก็เตรียมมาแล้ว
เราก็เตรียมมาเรียบร้อยแล้วเหยียบตาช่างครั้งแรกน้องเมื่อกี้
จุดขึ้นจุดจุดสองครับ
จุดสองสบายสบายๆตอนนี้ก็ผ่านเรียบร้อยแล้ว
ผ่านแล้ว
เราอ่ะ
แต่ว่ารูปรูปรูปร่างเราใหญ่กว่าเขาเยอะเลยนะ คิดว่าได้ได้เปรียบไหมตรงตรงนี้ไหมที่ว่าจะเป็นจุดเปลี่ยนของเกมที่จะนำชัยชนะลงมา
ได้เปรียบ
กับกับที่เขาหายไปเกือบเกือบสองปี แล้วก็กลับมาไฟต์เดียวคิดว่าร่างกายเขาเข้าที่เต็มเต็มร่องเต็มรอยหรือยังครับ
น่าจะยังครับ
อืมคิดว่าตรงนี้แหละน่าจะเป็นจุดที่เราน่าจะได้เปรียบเขาอืมตรงนี้
น้องอายุนานเท่าไหร่แล้วปีนี้
อายุสิบแปดครับ
แปดปีเป็นคนจังหวัด
สุราษฎร์
สุราษฎร์ธานี ฝากพี่น้องชาวสุราษฎร์หน่อยแล้วก็แฟนคลับขอโชคดีใจ
ฝาก FC สิงหาเล็ก FC ค่ายมวยต่อสู้มีใจช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับไฟต์นี้จะทำให้เต็มที่ครับจะเอาชัยชนะกลับค่ายได้ครับ
อืม แล้วก็เอาใจนะกับค่ายนะครับผมโอเคครับอีกหนึ่งคู่ครับก็ขอให้
ครับผม นี่ครับนี่เนื้อตัวของทั้งคู่ล่าสุดครับหลังผ่านการชั่งน้ำหนักครับผม
ทั้งคู่นี่
ครับผม ขอบคุณมากครับ ขอโชคดี.